สวัสดีครับผมกลอินท์โสครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเดินตลาดน้ำคลองแหกันนะ ผมก็ไม่เคยมานะเว้ยตลาดน้ำนี้ ร่มรื่นดี วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินตลาดน้ำคลองแหกัน คนเยอะมาก เดี๋ยวเรามา หาของอะไรกันว่ามีอะไรเด็กบ้างกินบ้างนะเออมีอะไรกินบ้างคนเยอะมากนะข้างในนู่นข้างหลังเลย นู่นข้างหลังไปเลย เรามาดูว่าของกิน ถ้าตลาดน้ำต้องของกินที่อยู่ขายในน้ำไหมเอออยู่ขายขายในน้ำไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อืมอะไรมีอะไรน่ารับประทานบ้าง ก็ต้องไปฝั่งไหนวะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้า เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับผม ของกินเยอะนะ อ้าว เราดูที่ว่ามีอะไรบ้าง ตลาดน้ำแห่งนี้ มันผมไม่เคยมาจริงๆว่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คนเยอะนะคนเยอะ มันใกล้วันลอยกระทงแล้วด้วย น่ารักดีน่ารัก มีของอะไรของกิน ของใช้เยอะแยะมากมายว่ะ เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆครับ ว่ามีอะไรบ้าง มีมโนราด้วยมโนรา ถ้ามาตลาดน้ำต้องหาของโบราณกินนะ เออของแบบโบราณแบบ ชาวบ้านชาวบ้านกินเออ มีเสื้อผ้า มีของเยอะ ของเยอะของเยอะของเยอะคนก็เยอะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆว่ามีอะไร ว่ามีอะไรกินบ้างคนเยอะดูด้านหลัง คนอย่างเยอะอะ คนเยอะมาก โอ้มีอะไรด้วยน่ารักจังวะ เดี๋ยวดู เอฟ ซี ดูดิ มันเป็นอะไรอะครับ อ๋อเป็นโคมไฟโคมไฟอยู่อยู่ด้านใน อ๋อโคมไฟอยู่ด้านใน เออน่ารักจังตัวเท่าไหร่อ่ะ ตัวสามสิบเก้าบาทเออผ่านไปผ่านไปผ่านมาก็แวะหาร้านน้องก็ได้น้องฝากร้านเลยชื่อร้านอะไรเอ่ย นี่ โบริสนะไม่ค่าน่ารักว่ะ เออนี่ยิ้มหวานนี่ครับ ผ่านไปผ่านมาฝากร้านน้องก็ด้วยนะเออน่ารักดี ไม่ค่าน่ารักไม่ค่าน่ารักเดี๋ยวเราไป ดูไม่ค่าน่ารักว่ะ นี่ตลาดนั้นจริงๆต้องแบบนี้นะ นี่ มีการโชว์ด้วยโชว์ด้วย สะพานสะพาน เป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้า อาจจะหนูนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีดนตรีเครื่องเสียงนิดนึงครับผม นี่เป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวเราไปเดินไปดูว่า ข้างล่างมี อะไรให้เรากินบ้าง ฝั่งนู้นเลยนะฝั่งเดี๋ยวเราชมวิวด้านล่างให้ดูวิวด้านล่าง ให้ดูวิวด้านล่างก่อนนะเว้ยดูนู่น ด้านนู้นนู่นด้านล่าง ด้านล่างเดี๋ยวเราจะไป ดูของกินกันว่าด้านล่างมีอะไร ให้เรา ให้เราอะไรให้เรา แดกบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างคือถ้ามาตลาดน้ำต้องแบบว่าเออแบบว่า ไปกินอาหารในเรือเอออะไรประมาณนั้นนะ feel นั้นเหมือน feel นั้น feel นั้นขอแบบ feel นั้นไปก่อน คนเยอะมากนะเว้ยเป็น วันเสาร์ด้วยคนเยอะคนเยอะ ต้องพาไปกินอาหารในเรือของกินเยอะนะมีนู่นฝั่งนู้นด้วย นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวเราไป ไปฝั่งไหนก่อน ไปเดินตะเวนท่อนบนให้หมดก่อนด้านบนด้านบนให้หมดก่อน ด้านบนด้านบนให้หมด เจอคลองเจอคลอง คลองเห เจอคลอง คลองนี้ของ คลองใหญ่ เขาหมายถึงอะไรวะ เดี๋ยวทีมคลิปของหาดใหญ่นะพวกอ่าพวกที่อยู่หาดใหญ่นะทุกคนที่อยู่หาดใหญ่นะ ดูว่าคลองนี้เขาหมายถึงอะไรนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถามคอมคอมเมนต์ร้อยเลยคอมคอมเมนต์ร้อยเลยคลองนี้หมายถึงอะไร นี่เป็นคลองใหญ่ นี่เป็นนกอะไรนกคุ้มนกพยุงนกพยุงอ๋อไม่ใช่ <laughs> นกคุ้มไหมวะเออเขาเรียกนกคุ้มไหมวะ เป็นนกคุ้มใช่ไหม ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกนกคุ้ม เออนกคุ้มตระกูลของนกกระทาอะไรประมาณนั้น เออ คล้องนี่เหรอผมต้องหาข้อเออข้อชัดเจนนะว่าเขาทำไมเขาถึงทำคล้องเอาไว้ <coughs> เดี๋ยวต้องหาผู้กูรูกูรูแถวนี้ ว่าทำไม พี่ครับสอบถามหน่อยว่าทำไมเขาต้องทำคล้องเอาไว้อะ
มันมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคลองแหคลองแหก็คล้องมาจากคำว่า
อ๋อคล้อง
คลอง
อ๋อคลอง
เมื่อก่อนมันเป็นคลอง
อ๋อ ก็เลยต้องทำสัญลักษณ์นี้เอาไว้
ใช่ก็มีมีนกคุ้ม
อ๋อ นกคุ้ม เมื่อเมื่อก่อนนกคุ้มเยอะหรือว่า
น่าจะอย่างนั้นนะ
น่าจะอย่างนั้น
พี่ก็น่าจะแบบมาไม่ทัน
อ๋ออ๋อน่าประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่พี่ขายอะไร โอ้ขายเสื้อ ร้านไหนร้านนี้
มีสองร้าน
โอ้สองร้านเลยของของพี่ เรืองแสงโอ้โห มีผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนร้านพี่ก็ได้
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรเอ่ย ชื่อร้าน
ยืดหยุ่น
อะไรนะ
ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นครับผมอยู่ตลาดน้ำคลองแหเปิดเปิดทุกวันไหมพี่
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคครับผมฝากร้านพี่เขาด้วยขอบคุณมากสำหรับข้อมูลกับครับผม ไปครับผมนี่ได้ข้อมูลมาแล้ว <coughs> มันมันเป็นคลองไงเออแบบตีแบบดังเป็นก้องหรือคลองคลองเออประมาณนั้นแหละเออประมาณนั้น <coughs> เดี๋ยวเราเดิน นี่มีความรู้นะช่องช่องผมปกติจะไม่มีความรู้นะเออนี่เราก็มา <coughs> มันไม่ค่อยมีความรู้ในช่องผมมันไม่มีสาระมากเออมันเสื้อผ้านะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมาแล้วต้องเข้าไปดูให้หมด <coughs> ช่องผมอาจจะ มันไม่น่าจะมีความรู้ถึงขนาดนี้ ช่องผมมันโคตรไร้สาระนะเว้ย โอเคโอเค เสื้อผ้าหมดเลยโซนนี้ เสื้อผ้าหมดเสื้อผ้าเดี๋ยวเรา เราลงไปดูด้านล่างดีกว่าว่า มีอะไรที่จะรับประทานได้บ้าง นี่ร้านนี้ก็มีเสื้อผ้าประมาณนี้ เสื้อผ้ารองเท้า ของซื้อของฝาก
อยู่ดีเลยฮะนี่แต่มันนี้
เสื้อผ้าของ น่าโน่น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะ แม่ค้าน่ารักนะ แม่ค้าน่ารัก ไปไปไปเดี๋ยวเราเดินไปดูว่า มีอะไร <coughs> เป็นเสื้อผ้าหมดเลยนะ feel แบบว่าเป็นเสื้อผ้า เป็นเสื้อชาวต่างชาติเยอะนะเว้ย เสื้อผ้า นี่เป็นเสื้อเสื้อช้างประมาณนี้ นี่เป็นเสื้อช้าง คลาสสิก มันจะได้ feel มันจะได้ feel หนึ่ง feel เดี๋ยวเราเดิน เดินดูด้านบนอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างว่า มีอะไรให้เรา รับประทานนี่ช่องผมมันเริ่มมีสาระกันทุกวันว่ะ มีอะไรให้เราเด็กบ้าง <coughs> เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเดิน นะส้มโอก็มี เป็นกองฝากเข้ามา ร้านวงร้านเว้น ปกติกูจะไม่ค่อยมีสาระนะช่องช่องกูนะไปกันเรื่อยๆผม นู่น ด้านบนเลยเขาจะมีไปดูว่ามีอะไร ก่อนจะไปริมคลองเราไปดูกันว่ามีอะไรรับประทานบ้างด้านบน ดูดู <coughs> ไปครับ นี่เรา คือเราต้องมาหาของรับประทานของกินกันว่า ถ้าภาษาบ้านๆคือแดก ช่วงกูจะมักจะแดกนะ หาของแดกกันต้องเป็นของน่ากินเป็นของโบราณ เพิ่งคิดสูตรเมื่อวันบอกโบราณไว้ก่อนไม่ได้นะเว้ย เดี๋ยวเราไปตั้งหลักจากด้านหลังเลย คนเยอะมากคนเยอะมาก <coughs> คนเยอะคนเยอะมาก เป็นชาวต่างชาติซะเยอะนะ นี่ชาวต่างชาติ คนเยอะมาก ฝั่งนี้คนโคตรเยอะเลยอะฝั่งนี้ เราไม่เน้นเสื้อผ้าเราเน้นเราเน้นหาของของของกินดีกว่า ไป เราเราหาจากด้านบนเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ทางจะเดินก็ไม่มีอ่ะก่อนว่า ผมไม่ใช่กินทุกร้านนะผมดูร้านที่ ยังไงอ่ะโอเค น่าจะกินจริงๆ ผมไม่ได้กินทุกร้านนะผมบอกก่อนนะ ไปเดี๋ยวลงลงไปดูด้านล่างดิ ลงดูด้านล่างว่าเขามีอะไร น่าจะรับประทานได้บ้าง มันต้องลงไปดูริมคลองอ่ะถึงจะโอเค ดูริมคลองริมคลอง คนเยอะนะ คนเยอะมากริมคลองเดี๋ยวเราลงไปดูว่า โอเคไหม ต้องไปดูด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง คนเยอะมากคนโคตรเยอะเลย อือหือ คนโอ้โห คนโคตรเยอะเลยผมบอก อือหือ อือหือคนโคตรเยอะเลย เขาขายอะไรบ้างอ่ะเขามีอะไรบ้าง อือหือคนเยอะมาก อ๋อน้ำถ้วยเป็นน้ำอะไรวะ นี่เป็นน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว อือหือ อืมคนเยอะมาก มีอะไรอีกอ่ะ กระบอกไม้ไผ่ เออกระบอกไม้ไผ่ นี่เขามีกระบอกไม้ไผ่
เอาเนื้อเปื่อยค่ะ
ของผมเป็นน้ำส้มแล้วกันครับ แก้วไม้ไผ่เลย เออเขาเรียกแก้วไม้ไผ่ ยี่สิบ ได้มาแล้วครับผมนี่ เป็นเป็นน้ำส้ม มีดอกดอกไม้อยู่บน แล้วก็เป็นไม้ไผ่นี่ มันบ้องเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรา น้ำส้มแบบน้ำส้มโอเคอยู่กินได้กินได้ครับอร่อยอร่อยเลย ผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมกันได้ แต่ละน้ำคลองแห เดี๋ยวผมเดินดูเรื่อยๆว่าด้านล่างเขาจะมีอะไรให้ผมรับประทานอีกบ้าง แต่ผมอยากจะมาหาขนมแบบโบราณนะ เออเพิ่งทำจากเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
ค่ะก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราขอหยุดเครื่องเสียงดนตรีไว้ก่อนนะคะ และเราจะมาเปิดเวทีอีกครั้งในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
นี่แล้วก็มีอะไรน่าสนใจอ่ะ
Okey, and seterusnya kita minta berhenti peralatan audio sekejap sebab nak sembahyang.
เรามาดูกัน
Okey, jumpa pula sekejap lagi dalam jam tujuh.
คนเยอะมาก
Okay, so next is prayer time. Let's stop entertainment before and then we meet again just around seven p m.
คนเยอะคนเยอะ มีอะไร อีก
Okey, so untuk bilik sembahyang ada dekat belakang pada stage saya, sebelah kiri dekat dengan tandas dan dekat dengan tempat.
คนเยอะนะ คนเยอะจริง เป็นแบบว่า
Terima kasih.
คนเยอะมาก กูว่าคุณคงจะได้เอ่ออันนี้แก้วเดียว น้ำส้ม จากไม้ไผ่ น้ำส้มจากไม้ไผ่โอ้ฟินกันไป มีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่คนเยอะนะ อืมคนเยอะจริง คนเยอะมากนะ เขาก็ซื้อไปนั่งกินกัน คนเยอะเขาก็ซื้อไปนั่งกินกัน อันนี้ตลอดเลยนะนี่หลายหลายร้านนะนี่ ไม้ไผ่นี่หลายร้านมาก ไม้ไผ่ไม้ไผ่ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน ด้านบนเรายังเดินกันไม่ทั่วเลยเพราะว่า เราลงมาด้านล่างก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนว่า ด้านบน มีอะไรให้เรา รับประทานกันอีกไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน มีอะไรขึ้น คนเยอะคนเยอะคนเยอะ มีอะไรอยู่ คนเยอะคนแยะ นี่ร้านน้ำฝากไปประมาณนั้น ของกุ้งของฝาก ของฝากเยอะหน่อย คนเยอะนะ เดี๋ยวเราวับไปข้างหน้ากัน นี่ครับผม คลองแหวันนี้เนาะ กลอินท์โสครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับกลอินท์โสด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่กลอินท์โส อี พี หน้า ผมจะพาไปไหนนี่ สวัสดีครับ
หัวไปเลย พี่น้อง เก้าเจ็ดเก้าศูนย์
เอาแล้ว ในการเล่นไว้แล้ว ฮันนี้ ฮันนี้ไม่ค่าเล่นไว้